นับก่อนจะนับเหมือนย่านับเหรอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะนับนับนับเอง นับเองลูกนับเออหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ๊ะเก่งจังเลย นับเองก็เป็นเหรอ นับเหมือนที่ย่าให้นับไงนับไงเออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งจังเลย